สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกันกับคุณครูแกะอีกเช่นเคยนะคะ ในวัน พฤหัสบดีนะคะที่ ยี่สิบห้า นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และในวันนี้สัปดาห์นี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยที่ สิบแปด อยู่นะคะ หน่วยที่ สิบแปด วันและคืนนะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ สาระที่สาม ธรรมชาติรอบตัว หน่วยที่ สิบแปด วันและคืนนะ เรื่องที่สี่ เมื่อวาน วันนี้ พรุ่งนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมารู้จักกับคำว่าเมื่อวาน วันนี้ พรุ่งนี้ คุณครูมีคำถามมาถามเด็กๆว่า เมื่อวาน เด็กๆทำอะไรบ้างคะ อ่า ทำอะไรคะเมื่อวานนี้ อ่า ทำการบ้านใช่ไหมคะ อ่า บางคนก็ทำการบ้าน บางคนก็ทำงานช่วยพ่อแม่ใช่ไหมคะ และในวันนี้ล่ะคะ ในวันนี้เด็กๆทำอะไรคะ ในวันนี้เด็กๆก็กำลังเรียนหนังสืออยู่กับคุณครูแกะอยู่ใช่ไหมคะ อ่า และพรุ่งนี้ล่ะคะ พรุ่งนี้เด็กๆทำอะไรคะ อ่า อันนี้เด็กๆยังไม่ทราบใช่ไหมคะว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไร เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นเราก็เลยยังไม่รู้ใช่ไหมคะ อ้าว ทีนี้ เด็กๆอยากรู้กันหรือยังคะว่า เมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้จะเป็นเหตุการณ์แบบไหนอย่างไร เด็กๆอยากเรียนรู้กันหรือยังคะ อ่า ถ้าอยากเรียนอยากรู้ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ อ่า เอาคำแรกก่อนนะคะ คำว่าเมื่อวานนี้ คำว่าเมื่อวานนี้คืออะไรคะ คำว่าเมื่อวานนี้ก็คือเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น เออ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ อ่า เมื่อวานนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้ว เช่น เมื่อวานนี้วันอะไรคะ อ่า เมื่อวานนี้วันพุธนะคะ อ่า เมื่อวานนี้วันพุธ อ่า เมื่อวานนี้วันพุธ อ่า ใครทำอะไรบ้างคะเมื่อวานนี้ อ่า ทำการบ้านใช่ไหมคะ อ่า เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะอ่าต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ วันนี้อ่าคำว่าวันนี้นะคะ วันนี้คืออะไรคะ หรือว่าความหมายคืออะไรคะ วันนี้ก็คือเหตุการณ์ปัจจุบันของวันนี้นะคะอ่าอย่างเช่น วันนี้ วันนี้คือวันอะไรคะลูก วันนี้ก็คือวันพฤหัสบดีใช่ไหมคะอ่าวันนี้ก็คือวันพฤหัสบดี เด็กๆกำลังทำอะไรคะวันนี้อ่าเด็กๆกำลังเรียนหนังสืออยู่กับคุณครูแกะใช่ไหมคะอ่าเป็นเหตุการณ์ของปัจจุบันนี้วันนี้นะคะอ่าต่อไปค่ะคำว่าพรุ่งนี้นะคะอ่าคำว่าพรุ่งนี้คืออะไรคะคำว่าพรุ่งนี้ก็คือเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมคะอ่าอย่างเช่น วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้คือวันอะไรคะอ่าวันพรุ่งนี้ก็คือวันศุกร์ใช่ไหมคะวันพรุ่งนี้ก็คือเป็นวันศุกร์อ่าเด็กจะทำอะไรคะวันพรุ่งนี้อ่ายังไม่ทราบนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นเราเด็กๆก็เลยไม่ทราบว่าจะทำอะไรบ้างใช่ไหมคะอ่าต่อไปค่ะ ต่อไปคุณครูมีคำศัพท์นะคะ คุณครูมีคำศัพท์อยู่สามคำมาฝากเด็กๆนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษสามคำนะคะ มาฝากเด็กๆนะคะอ่าเราไปดูนะคะว่าคำแรกจะเป็นคำอะไรนะคะคำแรกก็คืออะไรคะ อะไรคะคำแรกจะอ่านออกเสียงว่า window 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 อ่า window แปลว่าหน้าต่างใช่ไหมคะอ่าคำว่า window นี้ก็คือหน้าต่างใช่ไหมคะอ่าเราจะเขียนตัว W นะคะอ่า W อ่า W window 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 หน้าต่างนะคะดูคำที่สองค่ะคำที่สองก็จะเขียนขึ้นต้นด้วยตัว W เหมือนกันนะคะอ่า W W E E อ่าคำศัพท์คำนี้ก็จะอ่านว่า week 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 แปลว่า สัปดาห์นะคะเจ็ดวันเป็นหนึ่งสัปดาห์หรือว่าหนึ่งสัปดาห์มีอยู่เจ็ดวันใช่ไหมคะวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสบดีวันศุกร์วันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะคะต่อไปค่ะ ต่อไปคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำที่สามนะคะจะเขียนขึ้นต้นด้วยอักษรตัว W เหมือนกันนะคะ W อ่า E E อ่า B B อ่าคำศัพท์คำนี้ก็จะอ่านออกจากว่า V V แปลว่าปีกนะคะอ่าเด็กๆเห็นไหมคะลูกศรชี้ไปตรงปีกนกนะคะ wing แปลว่าปีกนะคะอ่าและคุณครูก็มีคำสระนะคะคำที่เขียนด้วยสระนะคะมาฝากเด็กๆจะพาเด็กๆฝึกอ่านนะคะฝึกเขียนคำสระอานะคะอ่าเด็กมาฝึกอ่านพร้อมกันนะคะคำที่เขียนด้วยสระอานะคะอ่าอ่าอันนี้ภาพอะไรคะลูกอ่าภาพหมานะคะหมาหรือว่าสุนัขนะคะอ่าทีนี้เด็กมาอ่านนะคะอ่าคำว่าหมาก็จะอ่านว่าหอมออาหมานะคะอ่าเขียนด้วยสระอานะคะอ่าต่อไปค่ะอ่ารูปอะไรคะรูปกานะคะกาคำว่ากาก็จะอ่านออกเสียงว่ากออากานะคะกออากาอ่าคำที่สามค่ะคำที่สามภาพอะไรคะปลานะคะอ่าคำว่าปลาก็จะอ่านออกเสียงว่าปอลออาปลาอ่าปอลออาปลานะคะอ่าและคำที่สี่ค่ะคำที่สี่นะคะภาพอะไรคะจานนะคะภาพจานอ่าจานก็จะอ่านว่าจออาโนจานจออาโนจานอ่าเป็นคำที่เขียนด้วยสระอานะคะอ่าทีนี้เด็กๆได้อ่านคำที่เขียนด้วยสระอาแล้วก็ฝึกอ่านฝึกเขียนแล้วใช่ไหมคะทีนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาอ่าใบงานค่ะเรามาทำกิจกรรมใบงานกันเลยนะคะอ่าใบงานหน้าที่สามสิบนะคะอ่าใบงานหน้าที่สามสิบอ่ากิจกรรมอ่าชุดบันทึกร่องรอยนะคะอ่าชุดบันทึกร่องรอยหน้าที่สามสิบนะคะอ่าเขาบอกว่าให้เด็ก ขีดกากบาททับ ตัวเลือกของเหตุการณ์ต่างๆ ที่น้องโบทำนะคะ ในเหตุการณ์ของเมื่อวานนี้ วันนี้ และพรุ่งนี้นะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะว่า น้องโบทำอะไรบ้างในเหตุการณ์ของเมื่อวาน วันนี้ พรุ่งนี้นะคะ เด็กๆตั้งใจฟังดีๆนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เมื่อวาน เมื่อวานนะคะ เมื่อวานน้องโบทำการบ้าน ส่งครูเสร็จแล้ว เมื่อวานน้องโบทำการบ้านส่งครูเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆจำดีนะคะว่าน้องโบ ทำอะไรเมื่อวานนี้ เมื่อวานน้องโบทำการบ้าน ส่งครูเสร็จแล้ว อ่าทีนี้วันนี้คุณแม่พาน้องโบไปซื้อสีและสมุด อ่าวันนี้ คุณแม่พาน้องโบไปซื้อสีและสมุดนะคะ อ่า เพื่อนำไปทำกิจกรรมศิลปะที่ โรงเรียนในวันพรุ่งนี้นะคะ อ่าทีนี้เด็กๆมาดูนะคะข้อหนึ่ง เราถามว่า เด็กๆบอกได้ไหมว่าเมื่อวานน้องโบไปทำ อะไร น้องโบไปทำอะไรคะเมื่อวานนี้ อ่าน้องโบไปทำ การบ้านส่งครูนะคะอ่าทีนี้เด็กก็มาดูนะคะว่าข้อที่หนึ่งภาพไหนเป็นภาพที่น้องโบ ทำการบ้านส่งครูคะ อ่าภาพที่สามนะคะภาพคอใช่ไหมคะ อ่าภาพคอควายเด็กๆก็กากบาทลงไปเลยค่ะ กากบาททับ คอควายนะคะ อ่าทีนี้ข้อสองค่ะเรามาดูข้อสองนะคะข้อสองเขาถามว่า เด็กๆวันนี้น้องโบไปทำอะไร นะ วันนี้น้องโบไปทำอะไรคะ วันนี้คุณแม่พาน้องโบไปซื้อสมุด และสีใช่ไหมคะอ่าเด็กๆมาดูนะคะภาพข้อที่สองภาพไหนเป็นภาพที่คุณแม่พาน้องโบไปซื้อ สีและสมุดคะ ภาพกอไก่ใช่ไหมคะ อ่าภาพกอไก่ไม่ใช่นะคะ อ่าถูกต้องค่ะภาพคอควายนะคะเป็นภาพที่คุณแม่พาน้องโบไปซื้อสีและสมุดนะคะเด็กๆก็กากบาททับลงไปเลยค่ะกากบาททับภาพคอควายลงไปเลยนะคะ อ่าต่อไปค่ะข้อที่สาม ข้อที่สามเขาถามว่า เด็กๆรู้ไหมว่าวันพรุ่งนี้น้องโบจะไปทำอะไร เด็กรู้ไหมคะ อ่า วันพรุ่งนี้น้องโบจะทำอะไรคะ อ่าวันพรุ่งนี้น้องโบจะไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนใช่ไหมคะ กิจกรรมศิลปะที่โรงเรียนนะคะ ทีนี้เด็กมาดูนะคะว่าภาพไหนเป็นภาพที่น้องโบทำกิจกรรมศิลปะคะ อ่าถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะ ภาพขอไข่นะคะ เด็กๆก็กากบาททับลงไป ในภาพขอไข่เลยค่ะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูใบงานใบที่สองค่ะ ใบงานหน้าสามสิบเอ็ดนะคะ ชุดบันทึกร่องรอยหน้าสามสิบเอ็ดหน้าถัดกันมานะคะลูก อ่าเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนอักษร ตัว W นะคะในคำศัพท์ แล้วฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ และเขียนเลขหนึ่งถึงเลขสาม ลงในช่องสี่เหลี่ยม เพื่อที่จะเรียงลำดับเหตุการณ์ของเมื่อวานวันนี้ และพรุ่งนี้ตามข้อความนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูนะคะข้อความเขาจะว่าอย่างไร เขาบอกว่าเขียนเลขหนึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ เขียนเลขสองในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้ และเขียนเลขสามในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ อ่าแต่ก่อนอื่นเด็กๆมาดูนะคะมาดูข้อความนะคะเขาเขียนว่าอย่างไร อ่าเขาบอกว่าเมื่อวานน้องก้องไปเที่ยวสวนสัตว์ ไปดูสัตว์ปีก วันนี้น้องก้อง นอนซม ป่วยไข้ขึ้น วันพรุ่งนี้น้องก้องจะไปหาคุณหมอ เพื่อรักษาอาการป่วย เพราะว่าน้องน้องก้องป่วยมา นานเจ็ดวันแล้วใช่ไหมคะ อ่าทีนี้ เราบอกว่าให้เด็กเขียนอักษรตัว W ก่อนนะลูกเขียนอักษรตัว W ในคำศัพท์ก่อนนะคะมีอยู่สามคำนะคะ คำแรกก็คือคำว่า week week แปลว่าสัปดาห์นะคะเด็กๆก็เขียนตัว W ลงไปเลยค่ะในคำศัพท์คำว่า week นะคะ เขียนลงไปแบบนี้นะคะ คำที่สองค่ะคำที่สองอ่านว่า week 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 แปลว่าปีนะคะเด็กก็เขียนตัว W ลงไปก่อนนะคะคำศัพท์คำที่สองและคำศัพท์คำที่สาม อ่านว่า Window Window หน้าต่างนะคะ Window แปลว่าหน้าต่างเด็กก็เขียนตัวอักษร W ลงไปก่อนนะคะ พอเขียนตัว W ลงไปในคำศัพท์ครบทั้งสามคำแล้ว ทีนี้เด็กๆมาเขียนหมายเลขในเหตุการณ์ต่างๆนะคะ เหตุการณ์เมื่อวาน เหตุการณ์วันนี้ เหตุการณ์วันพรุ่งนี้ลงไปนะคะ อ่าทีนี้เขาบอกว่าเขียนเลขหนึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ อ่า เมื่อวานนี้น้องก้องไปทำอะไรคะ น้องก้องไปเที่ยวสวนสัตว์ไปดูสัตว์ปีก ทีนี้ภาพไหนเป็นภาพที่น้องก้องไปเที่ยวสวนสัตว์ไปดูสัตว์ปีกคะ อ่า ภาพที่สองนะคะ เด็กๆก็เขียนเลขหนึ่งลงไปนะคะ เหตุการณ์ของเมื่อวานนี้ อ่า น้องก้องไปดูสัตว์ปีกไปเที่ยวสวนสัตว์นะคะ อ่า หมายเลขสอง เขียนในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ อ่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็คือน้องก้องเป็นอะไรคะ ป่วยเป็นไข้ใช่ไหมคะ อ่า นอนสมอยู่นะคะ อ่า ภาพไหนเป็นภาพที่น้องก้องกำลังนอนเป็นไข้อยู่คะ กำลังนอนป่วยอยู่คะ อ่า ภาพด้านล่างนะคะ เด็กก็เขียนเลขสองลงไปเลยค่ะ เลขสองลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ และเขียนเลขสามในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้อ่ะ พรุ่งนี้น้องก้องไปทำอะไรคะ ไปหาคุณหมอใช่ไหมคะ พรุ่งนี้น้องก้องไปหาคุณหมอไปรักษาอาการป่วยนะคะ อ่า เด็กๆก็เขียนเลขสามลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ อ่า เสร็จแล้วเด็กๆมาดูใบงานต่อไปค่ะ อ่า เขาบอกว่าให้เด็กเขียนสระอา และอ่านคำประสมสระอานะคะ แล้วก็ระบายสีแดง สีเหลือง สีเขียว ลงในช่องวงกลมนะคะ ให้ตรงกับสิ่งที่ซ่อนในภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อวาน วันนี้ พรุ่งนี้นะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานจะเป็นสีแดง ระบายสีแดงนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นสีเหลือง ระบายสีเหลืองนะคะ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้สีเขียว ระบายสีเขียวลงในช่องวงกลมนะคะ แต่ให้เด็กๆมาเขียนสระและอ่านคำประสมสระก่อนนะคะ อ่า คำแรกนะคะ คำแรกจะเป็นอะไรคะ รูปหมาใช่ไหมคะ คำแรกจะเป็นคำว่าหมานะคะ อ่านว่า หอ โม ตา หมานะคะ เด็กๆก็เขียนสระอาลงไปเลยค่ะ คำที่สองนะคะ คำที่สองรูปกาใช่ไหมคะ อ่าคำที่สองรูปกา ก็จะอ่านว่า กอ อากา ใช่ไหมคะ อ่าคำที่สองรูปกาอ่านว่ากอ อากา อ่าทีนี้เด็กมาดูนะคะว่า กาอยู่ในเหตุการณ์ อะไรคะ เหตุการณ์ของ เมื่อวานวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้คะ อ่าคำว่ากาอยู่ในเหตุเหตุการณ์ของ วันนี้นะคะอ่าเหตุการณ์ของวันนี้ให้ระบายสีอะไรคะ สีเหลืองนะคะอ่าเด็กๆก็เขียนสระอาแล้วก็ระบายสีเหลืองลงในวงกลมนะคะ อ่าต่อไปค่ะ คำว่าอะไรคะ ปโลอาปาใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆก็ดูนะคะว่าปลาอยู่ในเหตุการณ์ วันนี้ พรุ่งนี้หรือว่าเมื่อวานนี้คะ ปลาอยู่ในเหตุการณ์ของพรุ่งนี้นะคะปลาอยู่ในเหตุการณ์ของวันพรุ่งนี้ อ่าเหตุการณ์พรุ่งนี้ก็คือระบายสีเขียวใช่ไหมคะเด็กก็เขียนสระอาแล้วก็ระบายสีเขียวลงในช่องวงกลมนะคะ อ่าต่อไปค่ะคำว่า โจ อา นอจานใช่ไหมคะรูปจานนะคะเด็กๆก็เขียนสระอา แล้วก็ไปดูค่ะว่ารูปจานอยู่ในเหตุการณ์อะไร เหตุการณ์ในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ เหตุการณ์ในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกันค่ะเด็กๆก็เขียนสระอาแล้วก็ระบายสีเขียว ลงในช่องวงกลมนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ ใครทำเสร็จแล้วบ้างคะอ่าใครทำเสร็จแล้ว อย่าลืมเตรียมส่งนะคะ เตรียมส่งคุณครูนะคะ หรือว่าถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาลสองของเราก็ได้นะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครู อ่า มีเนื้อหาการสอนให้กับเด็กๆ เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาเรียนแล้วนะคะ ไว้เจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ